สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับ พาพี่น้องเฮานะครับเก็บ นะครับสับไผ่เสร็จแล้วก็เก็บบักม่วงต่อเลยพี่น้อง นี่ครับ กะเป็นนะครับ บักม่วงสามฤดูนะครับ คือโชคกันนั้นนะพี่น้อง นะครับป้าพินเรากำลังเก็บอยู่โบยคือปาดข้าวเดียวตินะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะ เปิดคัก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 เบิ่งเบิ่ง
ต้องคัดนี่ไง
งามบ่ เนี่ยเจียบข้าวเดียวเนี่ย
กินก็หลาย
ปาดเจ้าพินเบิ่งนะมันหมูล้นก็หลายเด้พี่น้องตามมันล้นก็บ่เป็นหยัง เป็นได
มีคนมาเยี่ยมมาชมนะถ่ายรูปหน่อยสิ
นี่
มีแต่งามงาม
มา
เก็บบัวให้หน่อย
หล่นไว้เว้ย
มันหล่นมันถึกฝน
ชั่วโมงหรอ
บ่มันห่วงว่ามันหล่น
เอาเลยเขียวนั่นละแก่แล้วนั่นนะ
2529
เก็บเป็นรุ่นเด้อพี่น้องเด้อผมสิ เอาออกเป็นรุ่นกินสมน้ำนะครับ
โอ้ยยาวไปหมด
อันนี้เน้นกินสมนะทุนลูกข้าวเหนียวของบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับ พาพี่น้องเฮานะครับเก็บ นะครับสับไผ่เสร็จแล้วก็เก็บบักม่วงต่อเลยพี่น้อง นี่ครับ กะเป็นนะครับ บักม่วงสามฤดูนะครับ คือโชคกันนั้นนะพี่น้อง นะครับป้าพินเรากำลังเก็บอยู่โบยคือปาดข้าวเดียวตินะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะ เปิดคัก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 เบิ่งเบิ่ง
ต้องคัดนี่ไง
งามบ่ เนี่ยเจียบข้าวเดียวเนี่ย เออ ม่วงครับอาจารย์นี่เด้ พูดเปรียวหมูนี่มันท่านได้แก่ปานใด
บ่
เอาหมูข้างในก่อนนี่หมูนี่เอาไว้รอบต่อไป
ในแกนี่แต่มันต้องคัดอยู่ตรง
บ่เอารอบต่อไป มันมีหลายรุ่น ครับอาจารย์
โอ้ยหายหมดมันหลายไปดิ
<laughs> มันออก ปุ่นของไหนอาจารย์
มันหล่นไปเรื่อยๆเลย
ครับมันบ่เป็นหยังครับไปนกให้หนูกินน้ำมันหลาย
เดี๋ยวไป
ครับ
โอ้ยหาเป็นหน่วย
มันหลายรุ่น นะครับ
สารฤดูประมาณนี้มั้ง
ครับ
มันออกแล้วออกดอกก็มีนี่มีดอกพร้อม
เปียยายพินเปียเอาหมูไหนได้อยู่นี่ หลายป่ะอาจารย์
ผักเนาะ
น้องใหม่หวาน
ให้เพิ่นให้เราซิมหน่อย
นี่ไงนี่ไง
กินเลยครับกินเลย
เดี๋ยวไม่น้อยนะ
มะม่วง
เอ้ากรอบ
หวาน
เนาะ
มะม่วงลูกสวย
จะไปแพ็คเบ้าหลายพี่น้องเอาจักรตาลองเบิ่ง
หน่อไม้
เขียวจักรตาหนึ่งเขียว จักรตาหนึ่ง ไปหาหมูมันแก่ๆก่อนหมูนี่มันอ่อนมันเป็นรุ่นต่อไปรุ่นต่อไป
ผมมาเข็มเลย
ครับ น้องใหม่หวานเนี่ย
เออ ได้เลย กินก็ได้จำ
โอ้ยหล่นเร็วๆพี่น้อง
บ่มีความขม
ม้วนเลยเบ้าสิ คุณนะ
โอ้ยมันอ่อนอยู่ มันอ่อนอยู่เบิ่งผิวมันก็รู้ เอากะว่าหมูมันแก่ก่อนนะเขียว
ต้นนี้ใส่
เอาในปลาหน่อยๆนี่เด้
ขอใหญ่บ่
อ๋อก่อนหน่อยๆนั่นนั่นนั่น
แม่มเสียงฟ้ามาแล้วพี่น้อง
เมื่อไหร่ขอจังหน่อยลูกไม่ทำพัน
ไปเดี๋ยวอยู่ไหม
ไปเห็น
เพี่หมูมันแก่
โอ้ปลูกหลายๆเลยเว้ย
เปิดเดี๋ยว
เอาแต่ละต้นได้ไหม
หลายคนเนี่ย
เอาแต่ละต้นเอาแต่ละต้นเอาต้นนี้เลย
ก็ลอกก็เลิกมาหากินไป
ครับ
เดี๋ยวพอมาบ่ทัน
ปล่อยเขากินไปน้ำ
เออ
เออม่วง
เอาเก็บไป อันนั้นต้นไหนเอาเก็บ
นี่แหละเขียวเอาเด็ดเด็ดโอ้ย
ก็บ่บอกเนาะบ่รู้ว่าสิต้นไหน
นี่ล่ะกันเบิ่งสีผิวมันแหม บ่จะไปเด็ดจังซั่นเด็ดขวดมันเลยนี่นะมันสิหักง่าย
ของแก่ของอ่อนอ่อนดอก
เบิ่งเออนี่ล่ะนี่ครับมันแก่แล้วเนี่ยสีผิวมันน่ะ
รูหีรูแตกหมด
ปาดโท
นี่นะหักจังซี่นะหักจังซี่เลยพี่นะ เออนั่นล่ะเนี่ยแม่นเบิดเลยเนี่ย มันแก่แล้ว
รุ่นพันหยัง
โชคอนันต์ครับอาจารย์ ครับ
มันอยู่เท่าไหร่
โอ้ยยังน้องไม้เตี้ย
ไม่เนาะไม่
โอ้ไอ้ไผ่บงหวาน มันอันนั้นเด้มาหนานี่มันอันนั้นขวนมันอันบ่เหนียวปานใดดอกหันบ่อน
อุ้ยพี่ลน ขวนมันอ่อน
ขวนมันอันนั้นนั่นอยู่พลอยอยู่
ได้หน่อย
พุ่นน่ะล้นเต็มอยู่พุ่นน่ะเขียว พี่น้องพี่น้อง มันหลุดมันถือฝนแหละพี่น้อง เอาไปเย็นขายกินสมเลยพี่น้องเด้อนะครับ
ต้นนี้เดียว
มันอ่อนอยู่นี่หมูขังเออหมูนี่มันออกที่หลังมาหมูเฮาออกก่อนเถอะมา เถอะ เปิดเบิ่งต้นนี้นะ
เอาเป็นรุ่น
มันโลนทิ้งกันหลายพี่น้อง แล้วก็ต้องได้เก็บขายเรื่อยๆเพราะว่ามันหน่วยมัน บ่แก่ ไอ้ เบิดนะครับ มันอ่อนผสมแก่
ย่างละลอยไปฝากพี่สาวที่บ้านไง เดี๋ยว
อย่าไปพินต้นพี่นะ เอ้ย ทางนาแห่งหลัก
ต้องไม่แก้เดี๋ยว
ยกล่องยกล่องกับปู
บ่ต้องหดน้ำเด้ออาจารย์รถทุกมื้อนี่ เพราะว่ามันเป็นดินทรายมันอุ้มน้ำได้ดี ครับพอฝนตกช่วงหน้าแล้งฝนตกลงมามันก็อุ้มน้ำแล้ว
ว่ามันเกิด นี่จะเป็นดีไซน์กันหลายเนาะ
ครับ ถ้าเป็นดินเหนียวน้ำมันสิไหลหนีไปเด้
โอ้มันบ่ซึมเนาะ
ครับอันนี้มันซึมก่อน ซึมก่อนอิ่มแล้วก็จังไหล
แม่น
พอมันอิ่มแล้วน้ำมันก็เก็บไว้ใส่ได้โดน
ดินเหนียวมันบ่ลงเนาะ
ครับเดี๋ยวลงยาก มันไหลหนีเบิด น้องเบิ่ง ซ้ำเก็บเล่นล่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้คือบ่ให้มันสุกนะครับพี่น้องเน้นขายกินดิบนะครับ หนานี้เห็นบ่มีแล้วนะครับบักม่วงราคาแพงผมถามอยู่ในตลาดโลละ35 บาทแต่ว่าเราจะขายแค่โล20 บาทนะครับพี่น้อง นะครับ
ส่งเลย
ขุดคักๆสูขุดคักๆเอ้ยเนาะ
มาเป็นนัก นี่เป็นนักคุด
เอาดึกเอาสูอยากหยังก็ขุดเอา
เฮ้ยแพ็คส่ง ลูกค้า คนอยากกินก็หลาย
ป้าเจ้เพียนเบิ่งน่ะมันหมูล้นก็หลายเด้พี่น้องแต่มันล้นก็บ่เป็นหยัง เป็นได
มีคนไม่เยี่ยมไม่ชอบถ่ายรูปหน่อยสิ
นี่
มีแต่งามงาม
มา
จะป่วยมา
หล่นไว้เว้ย
มันหล่นมันถึกฝน
จะโมโห
บอกมันห่วงว่ามันหล่น
เอาเลยเขียวนั่นละแก่แล้วนั่นน่ะ
1529
เก็บเป็นรุ่นเด้อพี่น้องเด้อผมสิ เอาออกเป็นรุ่นกินสมน้ำนะครับ
โอ้ยยาวไปหมด
อันนี้เน้นกินสมนะครับ
ไปมาคำคืนวัน
เน้นกินสม เป็นไงอาจารย์ สวนเป็นไงคือบ่
วาย
คักบ่ เป็นไงเฮ็ดบ่สวน
ไม่เห็นแล้วแถวนี้บ่มี
บ่มีแต่สวนไพฑูรย์สวนเดียวนี่สิ
ไปชน
<laughs> สวนใหญ่พร้อม
กลับไปที่นี่ล่ะคือว่ามากลับนั่นหรือมาได้กลับไปที่
รถแล้ว
ทำไมกินซะยังไง
ครับ
กินยับยี่
ผลไม้ปลอดสารเลยเหรออาจารย์
ไม่ครับว่าผมว่าหยังเกี่ยว
ไง
หน่อไม้อันนี้หน่อไม้จืดตัวอาจารย์
จัง
นั่นเหลือมาหักแต่
โอ้เป็นบ่
ปลามันเกิดในน้ำเหงานะยายพิน
เอาเนี่ยว่ารุ่นนี้เกิดก็รุ่นมันหันเลย รุ่นนั้นบ่เกิดไปปานนี้เด้รอบนั้น รอบนี้เกิดหลายนะ
อุ่นเนี่ยมันแก่หลายแล้วเนี่ย แม่นเบิดเลยเนี่ย
รอบนี้เกิดหลาย
โอ้ยหล่นน่ะ
เดี๋ยว
เอารถมาเจ้าเขียวเอ้ย พุ่นน่ะเตรียมอยู่บนมุนรถน่ะ
ขึ้นรถโอเค
มาพี่เป็นพุ่น
มันเป็นสวมเป็นสวมอยู่พี่น้องเบิ่ง
เอาเข่งเอารถมาให้เข่งให้
นั่นน่ะหล่นหล่น
มา ไป พูดอะของดิน
กองเต็มดินอยู่อาจารย์
มันหล่น
โอ้
จัดเลยอาจารย์จัดเลย บ่หวงเด้จานรวดมันหลาย แล้วแต่มันกินได้
นายแพทย์เป็นออกบ้านดีกว่า
แม่มอีกาตายเขียว ถืออหย่างบูนี่ อีกาสวรรคต
ไปทุกวันทุกวันวันละ
โอ้ไม่ต้องเห็นอย่างรถ เก็บขายอย่างเดียวบัดนี้
มันใหญ่แล้วเด้อาจารย์ เนี่ยมันแก่ไปแล้วเดี๋ยวนี้มึงสิ
แกงมัน
แม่นเบิดเลยเนี่ย เอ้า มันถือฝนมันพลอย
ไว้เนาะ
มันพลอยพูดออกมาแป๊วตัวข้างในอีกต้นหนึงพอเลย เชียว
ต้นนี้ก็พอแล้วนี่
พูดน่ะบ่ต้น เฮ้ย
ว้าวบัวมัน ติดต้นเลย เอาแบบง่ายๆติ
เนี่ย แม่นบ่ได้เพิ่นแก่เบิดแล้วเด้
โอ้โห
เดี๋ยวกันมันเจอเกี่ยวมันยังไงเกี่ยว
โอ้ยจากหมูถึงไปหมด
ลงมาเมื่อสองมือน่ะ
นะพี่น้องเป็นม่วงช่วงนั้นสามฤดู นะครับเก็บพาพี่น้องเก็บนะครับ เตรียมดินเตรียมดอนอยู่นะเบิ่งนะ
มันดกครับ
โอ้ย
เพราะมันแรงเดือด ม่วง
<laughs> บักม่วงเกิดหลาย
มันดูที่ตัวความบ่ได้เกิด
แต่
มันมีการไม่ดู ว่าไปหมดเกิด เรียนมาเมื่อทำเกิดว่า
เตรียมดินเตรียมดอนอยู่พี่น้อง
เอาก่อนนี้เกิดที่พระเจ้า เดี๋ยวจะไปดู เจ้าบนรถมันเป็นเฮา ไม่เห็นแล้วสิ มันนะมันสูงกันดีมั้ง
หมออะไรครับ หมออะไรครับ
แต่มันติดสูงมันเป็นเฮาตัวเดียวนี่บ่ได้ไป
สุดยอด
โอ้ยพลอย พอยมันหล่นหรอพี่น้องมันพลอย
ตัวอย่างที่ดี เดี๋ยวคนมันจะดูเป็นบ้านของ ที่นี่มาประทัน
ครับ
ไปลอกกระแตมา
กินเบิดทุกอย่างอยู่นี่เบิดนกหนูปูปีกมานี่เบิดเลย
ผมมันไม่กินรถ
ครับ
ทำทานมัน
โอ้ยบ่ได้บาเด้
กินได้กินคนกินไม่ได้ก็ทำทาน พูดหอยเอาต้นเจพูดอ่ะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันคักก้อนแก้วขมิ้นได้นะเบิ่งมันขึ้นนะ
คนเดี๋ยวมีร้านหอยพูดอ่ะ
ครับเบิ่ง นี่ล่ะ20 บาทแล้วดินี่ เห็นบ่น้ำไฟแดงเขาขายหน่วยละ20 บาทปอกขายมีแก้วให้น้ำ
โอ้ยตลาดเขาขายเลย
หมอมันอ่อนอยู่
เหลือ 20 บาทแล้ว
น้อยๆนึง
ครับ
รับไปพริก
เห็นบ่เขียว
นี่ก็ได้มาด้วย
แต่เบิดหลังโอ้ยน่ะเห็นบ่รถเหรอ
เพราะมันอันโลนดอกเนาะมันถือฝนเนาะ
คนเราไปติดมา
แม่นบ่เพราะมันโลนดอกนี่แม่นบ่มันโลนครับขี้ดินอยู่ มันแบบว่ามัน
มันพลอย
แบบใด
เดี๋ยวถึงวันเกี่ยวกับไม่เกี่ยว
มันพลอย
เงาได้เป็น
ฟังเลย โอ้หลายไร
หลายไรเดี๋ยวอาจารย์พื้นที่20กว่าไร่แล้ว
โอ้
เพื่อต้นพี่ก็ยังได้เชียว
โอ้โห ถูกต้องแล้ว
คือบ่อาจารย์สวนเกษตรคือบ่ มักบ่แบบนี้ ครับ นี่
ที่เห็นอะไรเนาะเห็นเป็นแบบนี้
อาจารย์เราสอนผมตั้งแต่ผมอยู่ม.ใดครับอาจารย์ม.4ได้เนาะม.4
ถามว่าที่ฉันนั่นแหละ
ครับ อยู่โรงเรียนเมืองคงเพิ่นมายามนะครับ เบิดหลายขวดแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> อาจารย์มายามมันก็ต้องลูกศิษย์กับอาจารย์เนาะ ก็มีแน่แหละครับพี่น้องเบิดหลายแล้ว เบิดหลายโก้งเด้แม่นยังเด้ <laughs> หลายขวดบ่ได้พี่น้องเมียที่ดา เมียเริ่มหายแล้ว
เนี่ยเขา
ครับ
มันกันเนาะ
มีน้ำใจ เนี่ยมันมี
มีใหม่ต่อย
ระวังอัน
น้ำใจดี
ระวังมิมนะอาจารย์ แก้เบิดแล้วเดี๋ยวจะพินอยู่นะ
มีใหม่ต่อยเนาะเจ้า
นี่นะแก้เบิดแล้ว
ได้หาใหม่ต่อย
เขา เป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยเธอ เนี่ยนะ มันมีมารยาทมีมารยาทงามมีทุกอย่าง คนงามว่าดีต้องหา
เพียมันดิ มันสิอยู่กันหากินกันซ้ำนี่ติเฮาแม่ยายเพียน ที่อยู่เพราะซ้ำนี่ติเฮาน่ะ ที่หาอยู่หากินเพราะซ้ำนี่ติ
มันถือว่าขึ้นลงหรอ
มาไปดิ
มันล้น
เอาละไปแพ็คไปที่นี่ พอแล้วพี่น้องเด้อไปที่นี่เด้อ
มา
พอแล้ว ได้หลายแล้ว
ไปจะเป็นไฟบัดนี้
นะครับ เป็นได
โอ้ มองเห็น
นะครับเบิ่งหลายบ่ นะครับ
คนดูจะเห็นน้ำ
นะครับหลาย
เอาหน่อยไง กับใบเขาอะไรนะรวมกันอะไรวิทยาศาสตร์โคตรเนาะ
บอกมันหน่อย
พี่เด้นี่เด้เตรียมอยู่เด้
นี่นะต้นนี้นะ
เฮ้ยเราก็อยากไปเกี่ยว ได้ไหมนั่น
อ๋อต้นนี้มันไงเนาะ
ในกัน
โอ้ผมทุกคนเลยมีแต่หน่วย
มาก่อน
พวกเดียวน่ะ
ครับ
มึงว่าผิดกว่ายาว
อ๋อมันไม่ขวนสั่นทั้งนั้นเนาะ
พี่หน้าข้างหลังเตรียมอยู่ไหมเขียว เห็นบ่ เจ้า เอเลี่ยอยู่ นะครับสวยๆเลยนะครับ
สามเลย พอไป
โอ้เอาอีก ถึงเผ็ดเต็มอยู่ป่ะ
ที่ถือว่าใบได้พอแล้ววะ
พิน เอา นะครับ
ไป
หลายๆเตือนพี่น้องหลายอาทิพอเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันคลิปหน้านะครับสำหรับสวนไพฑูรย์นะครับ ต้นยางนาเด้ออาจารย์
อย่างนะ
ครับ
หลายปีแล้ว3 ปียังหน่อย
จ่อยเอา
ถ้ารากมันยึกลึกแล้วแป๊บเดียวนะครับ
เร็ว
โอเคพี่น้องเนาะจะมาชมกัน คลิปต่อไปกันเลยนะครับ
พักแรกเลยเดี๋ยว มันไม่ใช่เวลาพอไปพักแรกอยู่เสร็จลำเปล่า
ได้ยักถุงของ
5 6
นี่ครับเป็นหน่อไม้สวยๆถุงเท่าไหร่นะ
50
50 บาทโอ้โห
ลงแน่ลงแน่ลงแน่ลงถ่ายคนสวยแน่เพื่อน
<laughs>
ภรรยาเพื่อนงาม คือทำไป ไปครับ
เอามาสู้หน่อย50 บาท ปื้อจังโลนี่
3
3 โล50 บาทโอ้โหใครไม่ซื้อก็ให้รู้ไป นะครับแจกไปขายไปพี่น้อง
ไว้ตาย
หน้าฝนแล้ว
ไม่เป็นไรเท่าไหร่เราก็ขายเราไม่ได้ซื้อ ใช่ไหมยายพิน ยายพินที่เหมาเองแล้ว200 <laughs> บ่ให้ผู้ใดย้อมไหนยายตินอันนี้จะเป็นหน่อไม้ ไอ้เขายังก็
ไปเผา
เผานะครับพี่น้อง
5 โล
5 โลขายไปรถ จะเท่าไหร่อ่ะ
70 80 บาทก็ว่า
70 80 เอาซ้ำนั่นแหละพอแล้ว
มีจักนอบ่มีจักนอมันเป็นร้อยหนึ่งเขาอย่าไปพวกไปหมกเขามา
เดี๋ยวไปเอาดูเขาเดียว
เอาจักนอ
เอาไงไปไหนกลับอ่ะ
นอยาวสุดตรงนี้ล่ะตามมาโดด
ก็ซ้ำกันนี่แหละ นะครับพี่น้อง
นอสองนอมันเป็นร้อยหนึ่งถึงมือไงเขา